สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงบ่ายๆกับพากันออกมาตอนนกคือเก่าครับมาทั้งโซนบ้าน ป่าเป่าคือเก่าครับ เอาเจ้าเพชรผู้ไทยมามือนี่ เนาะมาอยู่เถียงหน้าพี่ กล้องก็จักเป็นยังไงหรอก ท่านล่องนี่ นี่ถนนดำครับเส้นระหว่างบ้านหนองสว่างกับบ้านป่าเป่าครับนี่ ท่านล่องครับอาจารย์สมพรจะทางพุ่น เดี๋ยวนี้เวลาเวลากะสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีครับ ย้ายมาเป็นไม้ที่ หนึ่งที่สองที่สามครับ เป็นนกเสียงใหญ่ครับนี่ใส่ไว้ต้นนี่ เป็นนกเสียงกลางขึ้นกุกเดียว คาล่มมีกลางๆแล้วก็มีอ่างคำหนึ่งครับ บินมาคำคำ เถียงกันประมาณสักสิบกว่านาทีเนี่ยพี่น้องเรียบร้อยครับผม กับเจ้าเพชรภูไทยครับนี่ ต้นนี้ละ มือตื้อๆอยู่ เดี๋ยว แปวลงมาน้ำกันครับบานนี่มาเบิ้งแล้วก็อยู่เมื่อเลยครับอาจารย์ โอ้ยแหงรุ่นอยู่ ย่านบ่ได้ครับนกตัวนี้ครับ เป็นแต่เลี้ยงอยู่ครับพี่น้องอาจารย์ เจ้าทินอยู่นี่ครับมาเที่ยวก้อนเพิ่นก็บ่เข้า ผมใส่อยู่ฟังเทิงๆบุญเที่ยวก้อนทั้งบุญ สุดเอาเจ้าเพชรผู้ไทยนี่ละมาได้อยู่พุ่น เอาตัดภาพไปพุ่นละครับกล้องเป็นนี่ยังบุแดงจึงคืงอยู่ เขากำลังหางใสครับโอ้ยรุ่น ยกขาครับ ที่แรกใส่ไปทั้งเทิงพุ่นครับพุ่น นกเข้ากันแล้วไม่ที่สองคนกับหมามาเลาะทุง ก็เลยย้ายออกมาครับ เห็นเพิ่นอยู่หนีแต่ใดดุน กลับไปกลับมา เขากำลังถอกครับ เอาได้นกโต หมายไปเลี้ยงอยู่หรอกครับอาจารย์เบิ่งโตตัวน้ำกันครับบัดนี้ นี่ครับอาจารย์ใส่ไปเทิงนี่ครับ เรียบร้อยเว้ยกุกกิ๊กครับกุกกิ๊ก ยองไว้นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย นั่น ดินรับตับยุ่นเดี๋ยวผมมาลงมาก่อนครับ เฮ้ยหมานหมานหมานกับเจ้าเพชรภูไทย นี่เบิ้งครับอาจารย์ครับ นกเสียงกลางขึ้นไปหาไงครับ มีคารมกลางกลางคู่อ่างคำหนึ่งผมได้ยิน โอ้ยงามหลายงามหลายพี่น้อง พูนเบิ้งไล่สลับปีกรถครับ มีแตกหมดงามน้ำปลาไป โอ้ตัวนี้ก็เป็นตะเลี่ยงครับบานนี่ หากงใส่เนาะใส่บานนี่เนาะคือบ่มีกงเนาะ เอา ไปหารถก่อนครับบานนี่หมานแล้วหมานแล้วเว้ยได้ตัวไม้พร้อม หมูเพิ่นเป็นยังไงบุนั่งเทิงพุ่น เอาไหม เอาไหม ฮะเอาบ่ เอา กับเฉลยสวยๆของเจ้าเพชรภูไทยครับ สุดยอด เฮ้ย อ่ะ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย งามหลายครับเฉลยตัวนี้ตะเข็บดักที่จัด โอ้เป็นแต่เลี่ยงครับ คลิปนี้ก็คือที่จบไว้เพียงเท่านี้แหละก็จะบ่ได้ขึ้นไปหาหมูกะขันหมูเพิ่น ได้แต้มก็จังที่สรุปใส่กันอีกทีนึงขันบ่ได้แต้มก็คือที่อำลาผ้าจากเลยนะครับ กับเจ้าเพชรภูไทยเฉลยสวยๆงามๆ ตัวหมายสุดยอดเอาอีกปะ อีกปะนี่ ฮะ บ่เอาครับบาน เอาไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยออกมาหาหมูเรียบร้อยเนาะ ถ้าลองเอาลงแล้วเป็นไงครับถ้าลอง
มื้อนี้แห้วครับอาจารย์ครับ
โอ้ยอย่าได้คู่มือได้เถอะ <laughs> เหี่ยวเนี่ยมาสอง
มื้อนี้แห้วครับ
อ่าอาจารย์ใหญ่มือนี่เป็นไง
หมานอยู่
หมานอยู่
แต้มหนึ่ง
โอ้ได้แต้มหนึ่งคือกันไปสุดยอด เฉลยตัวไหนล่ะ
ไหล
เฉลยบักไหล
แม่น
สองกุก เฉลยเจ้าไหลครับเอามาสองคือกันตัวนี้
มาสอง
เอามือนี้ก็จะรุปแล้วว่าได้สองแต้มครับ เออไปใหญ่หน่อยแต้มหนึ่งคุณ อาจารย์สมพรแต้มหนึ่ง เป็นสองแต้มครับมือนี้ออกมาช่วงบ่ายๆสามโมงแรงครับ จะสิพากันกลับแล้วครับบ้านนี้คลิปหน้าพอกันไหมกับทีมงานอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยพี่น้อง เนาะ อ้าวสวัสดีครับ
ดีครับ
อ้าว
ได้กำขาอยู่มื้อนี่
ได้กำขาอันไหนนี่ โอ้เฮ็ดอันนั้นให้ บ่ได้อันอันนี้อยู่ ยังบ่ได้ได้อัน หัวไม่สาวไม่ได้ไม่สาวอยู่หาเงินซื้อไม่สาวไม่ก่อน ย้ายเพิ่นเฮ็ดให้ครับเดี๋ยวจะไปใส่เพิ่นเนียดใหม่เนาะ อ้าว กลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับสู้คู่สู้คนครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสองแต้มอยู่ครับมือนี้ครับผม มือจังว่ากันไหมครับ
ต่อนกครับ